ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ต่อกันก็ขอให้ตายด้วยกัน ถ้าสีดาตายก่อนชีพจะต้องตายตามไป แต่ถ้าชีพตายก่อนสีดาก็จะตายตามไปด้วย นี่คือคำสาบานที่ทั้งคู่ให้กันไว้ที่วัดพระแก้วและศาลหลักเมือง ระหว่างสีดาสาวประเภทสองที่เกิดในตระกูลที่มีฐานะร่ำรวย กับชีพแฟนหนุ่มผู้ต่ำต้อย และต่อมาได้กลายเป็นโศกนาฏกรรมแห่งความรัก อันเป็นที่มาของตำนานรักโลงคู่วัดหัวลำโพง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมได้ในคลิปครับ ปรานตเกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เป็นลูกชายคนเดียวในครอบครัวของนายยง และหม่อมหลวงบุญนาควิเศษแพทย์ มีพี่สาวสี่คน ฐานะครอบครัวอยู่ในระดับเศรษฐี สมัยนั้นที่ทางหลังตลาดสวนพลูเป็นของตระกูลนี้ เนื่องจากเขามีพี่เป็นผู้หญิงล้วน จึงซึมซับเอาความอ่อนโยน อ่อนหวานและอ่อนไหวจากบรรดาพี่สาว ผู้เป็นแม่รักลูกชายคนนี้มาก ตามใจจัดให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เคยขาด แอนทวีศักดิ์ชวานานนท์ได้ถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้ ไว้ในนิตยสารเกเล่มหนึ่ง สมัยนั้นนักเรียนโรงเรียนนาฏศิลป์จะเรียกสถานการศึกษาของตนเองว่านายกรม นอกจากแอนจะเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่โรงเรียนนาฏศิลป์แล้ว ยังไปมาหาสู่กับบ้านของนดอยู่เป็นประจำ เนื่องจากเธอมีบ้านอยู่บริเวณละแวกสวนพลูเหมือนกัน บ้านของนดไม่ได้มีท่าทีรังเกียจ หรือต่อต้านผู้ชายที่เบี่ยงเบนทางเพศเลยแม้แต่น้อย เพื่อนฝูงทุกคนจึงใช้บ้านของเขา เป็นที่พบปะสังสรรค์กันอยู่เป็นประจำ เพื่อนร่วมรุ่นเดียวกับแอนทวีศักดิ์ชวานานนท์อีกคนชื่อ ดำรงชื่นสมส่ง คู่นี้เป็นรุ่นพี่ของปรานตสองปี เมื่อรุ่นของนดได้เข้ามาเป็นนักเรียนนาฏศิลป์ แอนทวีศักดิ์ในฐานะรุ่นพี่ จึงรวบรวมสมัครพรรคพวกร่วมก๊วนเดียวกันทั้งหมดสี่คน อันได้แก่ทวีศักดิ์ชวานานนท์ ดำรงชื่นสมส่ง ปรานตวิเศษแพทย์ และไพฑูรย์สราคณี ทั้งสี่คนเมื่อแรกได้รับการคัดเลือกให้รับบทตัวประกอบ อันได้แก่นางกำนันนางระบำ เทพบุตรนางฟ้าอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ จนในคราวหนึ่งจะมีการแสดงใหญ่ของโรงละครในกรม คือโรงละครแห่งชาติในปัจจุบัน ซึ่งจะเปิดการแสดงด้วยโขนตอนนางลอย กรมศิลปากรว่างเว้นจากการฝึกศิลปะโขน ในระหว่างและหลังสงครามโลกครั้งที่สองมานานหลายปี ต่อมาทางราชการได้มีคำสั่งให้โรงเรียนนาฏศิลป์ เร่งฝึกหัดนักเรียนเป็นศิลปินโขน การแสดงใหญ่ของโรงละครในกรม เป็นการปูพื้นเพื่อจะได้ออกแสดงงานในพระราชพิธีสำคัญสำคัญ เพื่อนร่วมก๊วนเดียวกันทั้งสี่คน ที่เคยเล่นเป็นตัวประกอบได้รับการคัดเลือกเข้าเล่นเป็นตัวเอกเป็นครั้งแรก แอนทวีศักดิ์แสดงเป็นนางเบญจกาย ซึ่งเป็นตัวเดินเรื่องในเรื่องรามเกียรติ์ตอนนางลอย ดำรงรับบทนางบรรโท ไพฑูรย์รับบทนางตรีชดา และปราณตแสดงเป็นนางสีดาทั้งตัวยืนและตัวแปลง แม้ว่าบทสีดาที่ปราณตแสดงอยู่นั้น จะไม่ได้แสดงท่ารำอันงดงามอะไรมากนัก แต่ที่คนจดจำเธอและขนานนามสีดา ก็เพราะความสวยสดงดงามของปราณตที่ถูกนำมาจับแต่งเป็นตัวนาง จนเป็นที่สะดุดสายตาของใครต่อใคร เธอมีความสวยอย่างธรรมชาติไม่ผ่านการปรุงแต่งหรือศัลยกรรม โขนตอนนางลอยนี้ฝึกซ้อมกันอยู่สองเดือนเต็ม โดยจะมีการแสดงติดต่อกันไปราว สามถึงสี่ เดือน จนกว่าจะเข้าสู่หน้าฝน การฝึกซ้อมครั้งนั้นได้ก่อให้นดพบรักครั้งแรก กับตัวพระซึ่งมารับบทพระราม ทว่ารักครั้งแรกในครั้งนั้นก็อยู่แต่ในรั้วโรงเรียนนาฏศิลป์ เพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น หลังจากที่ตัวพระสำเร็จการศึกษา ก็ไม่ได้ติดต่อมาหาสู่กับตัวนางอีกเลย รักครั้งนั้นเป็นเพียงความรู้สึกดีๆ ที่เธอให้กับเพื่อนร่วมสถาบันที่หน้าตาดีคนหนึ่งเท่านั้น และไม่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกพิเศษทางเพศแต่อย่างใด ไพฑูรย์สราคณีเพื่อนร่วมรุ่นยืนยันว่า เมื่อตอนที่เรียนอยู่ปีสามปราณตได้ละเมิดกฎของโรงเรียน ด้วยการไปแสดงโขนกับบุคคลภายนอก และคบหาเพื่อนกระเทยต่างสถาบัน และนั่นทำให้นดต้องออกจากโรงเรียนนาฏศิลป์กลางคัน ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ขณะที่อายุเพียง สิบสี่ ปีเท่านั้น แต่มิตรภาพระหว่างเพื่อนกลุ่มนี้ก็ยังคงไปมาหาสู่กันอยู่เสมอ โดยมีบ้านของนดเป็นศูนย์กลางการพบปะ ความงามของปราณตวิเศษแพทย์นี้ เป็นที่โด่งดังมากในหมู่กระเทยในยุคนั้น หลังออกจากการเป็นนักเรียนของวิทยาลัยนาฏศิลป์ เธอก็เริ่มเดินสายประกวดนับครั้งไม่ถ้วน ลงเวทีไหนเป็นต้องชนะเวทีนั้น เรียกว่าสวยไร้คู่แข่ง สวยไม่ปราณีปราศัย จนบรรดากระเทยร่วมรุ่นถึงกับข่มขู่ เวทีประกวดสาวงามประเภทสองในยุคนั้นว่า ถ้าเวทีไหนมีปรานตนางนตอีนตแล้วแต่จะเรียกเข้าประกวด คนอื่นจะไม่ยอมลงประกวดด้วย ในแวดวงสาวงามประเภทสอง มีการตั้งฉายาให้ปรานตหรือสีดาว่า นางงามห้าสิบมงกุฎ การสวยแบบไร้คู่แข่ง ลึกๆแล้วสำหรับเธอเริ่มไม่สนุกกับการประกวดสักเท่าใด ประกอบกับข่าวที่เพื่อนนางงามไปเที่ยวข่มขู่ตามเวทีต่างๆ ทำให้เธอตัดสินใจแขวนตำแหน่งนางงามประเภทสองตั้งแต่บัดนั้น เธอร้างเวทีไปหลายปี จนในปีหนึ่งมีงานใหญ่ ที่สำคัญการประกวดในเวทีนั้นมีเงินสดเป็นรางวัลถึงห้าร้อยบาท นอกเหนือจากมงกุฎขันน้ำพานรอง ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับการประกวดนางงาม แอนทวีศักดิ์ชวานานนท์คนนี้แหละ ที่เป็นคนขยันขยอเพื่อนรุ่นน้องให้ลงประกวดอีกสักครั้ง ทั้งๆที่นดยืนยันว่าเธออายุมากแล้ว ครั้งนั้นนับเป็นการประกวดครั้งสุดท้ายของปราโนช การจัดงานในคราวนั้น ได้สร้างเวทีปิดทางลงท่าน้ำที่จะข้ามไปยังวัดระฆังโฆสิตาราม ครั้งนั้นเธอคว้าตำแหน่งชนะเลิศมาอีกจนได้ คืนนั้นชายหนุ่มรูปงามผิวคล้ำคมเข้มคนหนึ่ง ได้ปรากฏขึ้นเขาชื่อสมบูรณ์ เรียกกันในกลุ่มว่าบูรณ์ เขาเข้ามาขอทำความรู้จักกับสีดาโดยผ่านทางแอนทวีศักดิ์ เมื่อเธอนำความไปแจ้งแก่นางงามสีดา เธอไม่ได้แสดงความรังเกียจเดียดฉันแต่อย่างใด หลังจากที่ทำความรู้จักกันอย่างเป็นทางการ ทั้งคู่คบหาและอยู่กินกันนานถึงแปดปีเต็ม ปีแรกปรานนท์ไปอยู่ที่บ้านของสมบูรณ์บ้าง สมบูรณ์มาอยู่ที่บ้านของนทบ้าง และปีที่สองสมบูรณ์ก็ย้ายตัวเองเข้ามาอยู่ที่บ้านในซอยสวนพลูของปรานนท์ ความรักของทั้งคู่ในหลายปีแรกดูจะราบรื่นและดูดดื่มกันดี มีเพียงประการเดียวคือ ต่างฝ่ายต่างแสดงอาการหึงหวงซึ่งกันและกัน ในระยะหลังความหอมหวานในชีวิตก็เริ่มจืดจางและหมดลงในที่สุด ความหึงหวงถูกแปรเปลี่ยนเป็นการกระแนะกระแหน ด่าทอตบตีลงไม้ลงมือ บ่อยครั้งที่สมบูรณ์ต้องออกจากบ้านสวนพลูกลางดึก เพื่อกลับไปนอนที่บ้านของตนเอง ในปลายปีสุดท้ายฝ่ายชายเริ่มมีผู้หญิงคนใหม่ ซึ่งเป็นผู้หญิงแท้ๆไม่ใช่ผู้หญิงในร่างชายอย่างปรานนท์